เตือนผู้มีสิทธิ์บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ล้านคน อย่าลืมทำสิ่งนี้ เพื่อรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชี จะเป็นใครบ้างดูคลิปนี้ บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะคะ หลายคนเนี่ยยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กันนะคะจำนวนกว่า สอง ล้านคน ใครบ้างที่ยังไม่ได้ผูกคอมเมนต์พูดคุยรายงานตัวกันมาได้เลยนะคะ ซึ่งแจ้งเตือนนะว่าให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เร็วที่สุด หากรอบนี้ไม่ทันจะได้ในรอบถัดไปนะ และช้าสุดไม่เกินสิ้นปีนั่นเองค่ะ และถ้าไม่ดำเนินการนะคะ เงินก็จะโอนคืนคลังนั่นเองค่ะสำหรับคนที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ สามารถผูกที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะคะ ได้ทุกสาขาที่ธนาคารที่เราเปิดบัญชีเอาไว้ หรือผูกผ่านแอปของธนาคารนั้นๆก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เนี่ยก็ได้เลยนะคะ แจ้งเตือนกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะทุกคนก็มีการแจ้งไทม์ไลน์การโอนเงินออกมาแล้วนะคะ จะเริ่มโอน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นี้ รวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนั่นเอง และโอนเรียงตามเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครนะคะ เลขท้ายอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องไปเช็คดูนะคะ ที่คลิปหน้าช่องได้เลย บุ๋มลงไทม์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยินดีด้วยนะคะนะคะ ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันนะคะ ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะ ก็รอกันไปหน่อยนะคะ และก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องคนไหนนะคะ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนก็ต้องรอนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนแบบคนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยต้องถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด เดี๋ยวมาแจ้งอัปเดตให้ถ้ามีกำหนดแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ